เอาละครับทุกคนเราก็มาจัดสเปคคอมเล่นเกม FiveM กันเลยนะครับ ปรับสุด MSAA X2 ด้วยนะครับ นี่เล่นลื่นๆ คนในประเทศตอนนี้ประมาณ 470 คน ดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาลาส้มนะครับ คนก็มีพอสมควรเลย แล้วก็มีเอฟเฟกต์หิมะด้วยนะครับ frame rate ได้เป็นร้อยเลย ดูครับ เนี่ยเล่นลื่นปื๊ดอะไรเฮ้ยดูดิ <laughs> มีกล่องของขวัญข้างบนด้วยนะครับ ดูครับมี mod เสริมนะ ถือว่าลื่นมากๆเลยครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาดู setting ครับ Full HD Advanced Graphic ตามนี้ครับ MSAA X2 ครับ แล้วก็เป็น Very High แทบจะทุกค่าเลยนะครับ นี่ เล่นลื่น stream ได้นะครับ การ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ อุณหภูมิการ์ดจอเย็นๆ อุณหภูมิ CPU 60-70 องศา CPU ทำงานมา 30% นะครับ ยังเหลือพลังเอาไป stream เกมได้อีกด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลองขับรถกันดีกว่า นะครับ เล่นลื่น frame rate เป็น100เฟรมเลย ได้ข่าวว่า มี เลเบลใหม่ปะเลเบล2ปะไปดูกันดีกว่าไป ดูเดี๋ยว ไม่ถนัดขับขึ้นเขาไปทางนี้ดีกว่า ดูครับโอ้โหภาพสวยครับ เล่นลื่นมากด้วย เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เลยครับยิ่งหน้าหนาวด้วย ไปครับนี่ใครจะไปเล่น FiveM นะครับสเปคนี้ไม่ผิดหวังนะปรับสุด stream ได้ หรือว่าถ้าใครมีงบน้อยกว่านี้หน่อยจะไป เล่น FiveM นะครับใช้ i3 Gen 10 Gen 12 ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ บอกเลยว่าสเปคนี้คุ้มๆอันนี้ผมใช้กับหน้าจอ 27 นิ้วนะครับ frame rate นี่เป็น100เลย น่าสนใจมากๆครับ ภาพสวยงามแล้วก็เฟรมไม่ค่อยกระชากเลยนะครับเล่นได้อย่าง สบายๆตอนนี้ผมกำลังตามหาคนอยู่เพราะว่าคนในประเทศก็เยอะนะแต่ในกระดาษส้มคนมันน้อยอ่ะ น่าจะอยู่แถวเลเบลกันแน่เลยเดี๋ยวลองไปดูเลเบลก่อนมันน่าจะมี mod เสริม mod ใหม่มาหรือเปล่าผมไม่ได้ไปเลเบลนานเลยนะปกติอยู่ตรงแต่กระดาษส้มนะครับเพราะคนมันเยอะนี่ครับออกมานอกโอ้ยรถบินรถบินรถบิน จะแข่งใช่ไหมจะแข่งใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะโดนปล้นไหมเนี่ยอย่านะไม่มีอะไรให้ปล้นนะ ครับออกมานอกเมือง130 140เฟรม เล่นลื่นมากครับมองตรงนู้นครับเห็นไหมมี mod เสริมมีพวกดงพวกดาวพวก กล่องของขวัญด้วย นี่แรมเครื่องครับกินไปประมาณ10 กิก frame rate ที่ทำได้ก็หลักร้อยเฟรมเล่นได้อย่างสบายๆชิวๆเลยครับเล่น ใช้คำว่าลื่นหัวแตกเลยก็ว่าได้นะครับคนในประเทศเกือบ500คน นะตอนนี้ประเทศนี้ถ้าตอนดึกๆนะประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ยคนได้อยู่สักประมาณ 600-700 คนเลยทีเดียวนะครับ เข้ามานอกเมืองเนาะนี่ครับเครื่องนี้นะครับงบก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆนะครับถ้าครบชุดก็จะอยู่ประมาณ 30,000 นิดๆหรือว่าเฮ้ยมีงบไม่เยอะงบประมาณ 15,000 ถึง 20,000 มีไหมก็มีเหมือนกันนะครับทักแชทมาสอบถามกันได้เลย ไปคนน่าอยู่เลเวลแน่เลยนะครับ ประเทศนี้คนเข้าเยอะนะครับน่าจะมีเงินพัฒนาประเทศพอสมควรเลยเผื่อจะมีเลเวลใหม่ ไปลองดูกันครับ นี่เล่นลื่นปื๊ดๆเลย ใครจะไปเล่น FiveM นะครับไม่ผิดหวังครับ บอกเลยว่า frame rate นี่คือสูสีกว่า3สูสี3060นะแต่ถูกกว่าหลายพัน ครับถูกกว่าหลายพันนะ ไปใกล้ถึงเลเวลแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่า frame rate จะเหลือเท่าไหร่ เล่นลื่นมากเลยครับแทบจะไม่ค้างแทบจะไม่กระตุกเลย มาแล้ว โอ้ยผมได้เฉียวประตูรถเขาหายไปเนี่ย นะครับอยู่แถวนี้นะ frame rate ก็อยู่หลักร้อยนะครับคนก็เยอะอยู่นะครับ ลองขับตรงไปดูครับเห็นว่าข้างหน้าจะมี เลเวล2พะนะไปลองดู เปิดไฟซะหน่อยเดี๋ยวเขามองไม่เห็นรถแล้วยิ่งคันเล็กๆอยู่ ดูครับ จะสวยงามแค่ไหนครับเลเวล2สรุปว่าเป็นทะเลทรายโล่งๆโอ้ เลเวล2ยังอยู่โคตรไกลเดี๋ยว ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ เฮ้ย frame rate เริ่มลดแล้ว แสดงว่าคนน่าอยู่แถวนั้นกันเยอะแน่เลย นี่ครับ frame rate เหลือประมาณ90 เฟรมแล้วนะ รถจะพังไหมเนี่ย โอ้ย มันสู้ชีวิตจัดเลย หาทางก่อน เหลือ80เฟรมแล้วนะครับตอนนี้ แต่โดยรวมแล้วก็โอเคอยู่นะ ลัดทุ่งเลยครับลัดทุ่ง เลเวล2เป็นยังไงวะ <laughs> เดี๋ยว ไม่ใช่เลเวล2มันเป็นเพิงหมาแหงนเหรอวะฮะที่เป็นสังกะสีอ่ะ ใช่ไหมโอ้อุตส่าห์พูดอวยแม่งจริงๆด้วย <laughs> นี่ใช่ไหมเนี่ยเลเวล2เนี่ย โอ้โหจบแล้วชีวิต ก็นึกว่าจะเป็นแบบ mod เสริมแบบสวยๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ โอ้เป็นแค่นี้บอก โอเคจบเลย อันนี้แต่เขา ทำเลเวลแบบนี้มันมีเหตุมีผลของเขาอยู่นะครับเพราะว่า เขา ฟังคนในประเทศนะครับ เขาบอกว่า ไม่ต้องเอา mod เสริมอะไรก็ได้ขอแค่ลื่นก็พอครับเขาก็เลยไม่ค่อยได้เอา map ใหม่หรือว่า mod เสริมอะไรมาเยอะแยะมากมายเขากลัวคนในประเทศหน่วงนะครับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมนายกเขารับฟังความคิดเห็นประชาชนไม่เหมือนแบบนายกนะ <laughs> แค่นี้ก่อนไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะนะครับ นะ เอา เติมน้ำมัน เติมได้บ่ดิ หรือว่าเติมผิดฝั่ง โอเค กด E โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าใครจะไปเล่น FiveM สเปคนี้บอกเลยว่าลื่นๆครับผมลื่นๆนะเดี๋ยวนี้ผมขอ เติมน้ำมันก่อนแล้วก็จะเอารถไปเก็บแล้ว ถ้าใครสนใจนะผมทักมาได้เลย ไม่ว่ามีงบเท่าไหร่อยากได้เคสแบบไหน จะให้ได้หมดนะครับหรือว่าจะผ่อนผ่านที่ช็อปก็ได้นะผมหรือว่า Shopee SPayLater ได้หมดเลย เติมแค่นี้แหละครับ เปลืองน้ำมัน เอาคืนผิดฝั่งอีก ทางนี้ทางนี้ นี่ โอ้น้ำมันเกือบเต็ม อยากให้แบบไหน จัดให้ได้หมดนะ ขอแค่ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยแล้วผมกันเองกันเองนะ ถ้าซื้อไปแล้วนะผมของมีปัญหาภายใน 14 วัน ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย แล้วก็ถ้าของต้องเคลมผมก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมด้วย นะ อยากให้ลงเกมอะไรบอกได้ ผมอยากให้ลง Windows อะไรบอกได้นะครับ คุยกันได้ครับผมกันเอง ตามนี้เลย อยากได้ชุดนงชุดน้ำอยากเปลี่ยน CPU อยากอัปเกรด SSD อยากเปลี่ยนการ์ดจอได้หมดนะครับ ไม่มี fix spec นะ จัดให้ตามความต้องการ จัดให้ตามงบประมาณที่มีเลย โอ้สเปคนี้บอกเลยว่า คุ้มๆเลยครับทุกคน อ่ะ เล่นกันให้มันจบไปเลยไหมเพราะว่าเมมของผมเนี่ยมันจะเต็มอีกประมาณ 20 วินะ มาดูกันว่า ภายใน 20 วิเนี่ยผมจะขับรถไปเก็บทันไหมแล้วกล้องมันก็จะตัดแล้วนะครับ ไม่เหมือนจะทันนะนี่ ทันไหม15 วิสุดท้ายทันเฉยว่ะโหแม่งเป็น challenge ได้เลยนะเนี่ย โอ้ยเกือบชน นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม บ๊ายบายครับ